โหลสวัสดีครับ ป๋าเสือนะครับ ป๋าเสืออุดร ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง เก้า สอง ห้า สอง ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ หก หนึ่ง สอง สี่ ศูนย์ ศูนย์ หก แปด หก วันนี้เดินลดพุงวันที่ยี่โอสามสิบมิถุนายนสองพัน ห้าร้อยหกสิบหกนะครับ เดินมา มาผ่านผ่านบ้านยายแต๋วยายแต๋วพันล้าน แล้วก็มามาเจอรถไฟพอดีนะครับ บ้านป๋าเสือมีรถไฟ นะครับ รถไฟ รถไฟไปแล้ว นะครับรถไฟไปแล้วไปแล้ว ครับ กิจกรรมเดินเพื่อสุขภาพนะครับ ป๋าเสือก็จะเดินจากบ้านแล้วก็ ผ่านมาที่โรงเรียนบ้านประโค แล้วก็กลับไปอาบน้ำแต่งตัว ไปสอนหนังสือ เหลือเวลาอีกปีหนึ่งปีสามเดือน ไปสู่ที่ชอบแล้ว ก็เกษียณอายุราชการนะครับ ป๋าเสือก็ ต้องรักษาสุขภาพตัวเอง ให้อยู่ได้นานที่สุด เพราะเป็นสมบัติของ พระนิพพานนะเป็นสมบัติของพระนิพพาน ตามความเชื่อของศาสนาพุทธ ที่จริงเป็นสมบัติ ของพ่อแม่ พ่อแม่ไปแล้ว ป๋าเสือก็ ตัวพ่อก็อยู่ในป๋าเสือตัวแม่ก็อยู่ในป๋าเสือเนี่ยแหละ ป๋าเสือก็จะไปทำงานอสังหาริมทรัพย์ออนไลน์ วันนี้ ฝนตกแล้วก็ชาวนาก็ได้ หว่านกล้า ปักดำ อ้าวท่านนักการ นักการนะครับแฟน ยายผ่องขายของ ที่โรงเรียน นะครับ ทางเดินนี้ก็จะเป็นทางเดินที่ไป ผ่านโรงเรียนบ้านประโค นะครับ ชาวนาก็ได้ หว่าน ปัจจุบันนี้ทำนาหว่าน ตัวไหนที่มันไม่สมบูรณ์ก็จะ ทำการ ดำเสริมใช้ก้าปักดำเสริมนะครับ ป๋าเสือเคยทำคลิปเกี่ยวกับ ธาตุธรรมสามฝ่ายธาตุธรรม อกุศลาและก็กุศลาและก็อัพยากตานะครับถ้าใครอยากรู้เรื่องว่า โลกนี้จักรวาลนี้ เป็นยังไงเกิดมาได้ยังไงแล้วก็จะมีที่ไปยังไงที่มาที่ไป แล้วเราซึ่งเป็นมนุษย์ ซึ่งเป็นสมบัติของธาตุธรรม ทั้งสาม ที่จริงเป็นสมบัติทั้งธาตุธรรมฝ่ายขาวนะครับ กุศลธรรมมานะครับ ป๋าเสือศูนย์ หกหนึ่งสองสี่ศูนย์ศูนย์หกแปดหก ศูนย์เก้าห้าหนึ่งเก้าสองห้าสองศูนย์เจ็ดโอเคนะครับ